คุณกำลังชม 555INFINITY
สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ นี่เห็นกล่องวัสดุอย่างนี้ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องดูครับ แต่ผมต้องบอกที่มาที่ไปของกล่องนี้นะครับ มันเป็นความประทับใจที่สุดๆเลยครับ คือมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมก็นั่งท่องโลกอินเทอร์เน็ตของผมไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับ แล้วผมก็ได้ไปอ่านเจอบทความหนึ่งนะครับ ที่เขาได้รวมรูปภาพของการถ่ายภาพอะไรที่แบบซูมลึกเข้าไปมากๆครับ ซูมแบบลึกเข้าไปแบบโหแทบจะเห็นถึงอะตอมของมันเลยมั้งครับ คือแบบบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เช่นหน้าของเห็บหรือว่าเส้นใยของผ้าหรืออะไรที่แบบเราเห็นอยู่เป็นประจำทุกวันแต่เราไม่เคยเห็นว่ามันหน้าตาเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากอะแล้วผมก็อยากจะเอาตรงนั้นนะครับมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆทุกคนดูครับแต่ถ้าเกิดเอารูปของคนอื่นมามันก็ไม่ได้ครับมันละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับผมก็เลยมีความคิดว่าผมอยากจะหากล้องอะไรที่มันสามารถซูมมาได้แบบนั้นครับผมก็เลยลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับแล้วก็เจอครับเจอเป็นกล้องที่ไม่น่าเชื่อครับเป็นของคนไทยนี่แหละครับนั่นก็คือ CUsmartlens นะครับแฮ่พูดอย่างนี้เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับนั่นแหละครับ CUsmartlens ครับเป็นกล้องที่จะต่อกับมือถือเราแล้วซูมเข้าไปครับซูมอยากซูมอะไรซูมเข้าไปเลยครับทีนี้ครับผมก็ลองเข้าไปคุยกับเขาครับปรากฏว่าเขาใจดีมากครับให้ผมมาหนึ่งเซตแบบฟรีๆเลยครับเรียกได้ว่าถึงใจมากครับ ผมประทับใจกับ CUsmartlens ตรงนี้มากครับผมต้องขอขอบคุณอีกทีนะครับสำหรับ CUsmartlens นะครับมีประโยคนึงที่ CUsmartlens บอกไว้แล้วผมชอบมากๆนะครับเขาบอกว่างานวิจัยที่จะทำประโยชน์ให้แก่สังคมจริงๆจะต้องไม่อยู่แค่ในกระดาษครับแน่นอนครับวันนี้ผมได้ของมาแล้วครับผมจะเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆดูต่อกันอย่างแน่นอนนะครับทำตามหลักปรัชญาเขาครับไม่อยู่แค่ในกระดาษครับเพื่อนๆทุกคนจะต้องเห็นในวิดีโอในโทรศัพท์เห็นจากแท็บเล็ตเห็นจากโน้ตบุ๊กเห็นจากทุกอย่างครับเพื่อนๆจะได้เห็นอย่างแน่นอนครับแต่ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องดูกันก่อนดีกว่านะครับว้าวซีลมาอย่างแน่นหนาเลยครับเดี๋ยวต้องหาของมีคมมาแกะก่อนครับ งงไหมครับผมทำอะไรเพราะว่าผมหล่อเหลาครับเหลามาก็เลยแหลมคมเฟี้ยวเลยครับกลายเป็นหล่อหน้าคมอย่างนี้ครับมันก็เลยพูดครับ เอ้ยออกดีกว่าเอ้าไม่ออกเอากรรไกรดีกว่านะครับ ต้องแกะดีๆหน่อยครับเพราะว่าเผื่อไปโดนกล้องโดนอะไรเสียหายครับบางคนอาจจะงงครับว่าเอ๊ะมันเป็นแค่เลนส์ติดกับ smartphone ทำไมมันถึงกล่องใหญ่ขนาดนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้มีโบรชัวร์มาก่อนครับนี่ครับ เปลี่ยน smartphone เป็นกล้องจุลทรรศน์ครับดูประโยชน์ของมันนะครับพกพาสะดวกถ่ายทั้งแบบส่องผ่านและสะท้อนอันนี้ไม่รู้ครับไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูครับแชร์ภาพได้ทันทีครับก็แน่นอนครับถ่ายกับ smartphone มันแชร์ได้อยู่แล้วครับได้ภาพเทียบเท่ากล้องจุลทรรศน์โอ้โหเนี่ยแหละครับตรงนี้แหละครับที่ผมต้องการครับผมอยากจะซูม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 และซูมครับราคาประหยัดครับบันทึกได้ทั้งภาพและวิดีโอเยี่ยมนะครับเดี๋ยวดูวิธีใช้กันครับหนีบเลนส์โฟกัสถ่ายภาพโอ้โหง่ายมากครับเหมือนกับเราถ่ายรูปธรรมดานั่นแหละครับแค่ติดคลิปเลนส์นี้เข้าไปนะครับ มันมีเลนส์น่าจะมี3แบบนะครับนี่คูณ20ถึง160คูณ70ถึง310คูณ50ถึง400นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเป็นยังไงเราลองใช้กันดูนะครับโอเคมาเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับนี่ครับที่เขาให้มา นี่ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือนแท่นวางโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะครับ นี่ครับเลนส์โอ้แพ็คมาอย่างดีครับ ตอนแรกผมก็กลัวอยู่นะครับ ว่าส่งกลับไปรษณีย์ไทยมันจะทำให้เสียหรือเปล่าครับเลนส์โอ้ย นี่เลนส์แพ็คอย่างดีเลยครับ 20 40 50 นะครับ นี่หมายถึงว่ากำลังในการซูมนะครับ คิดว่านะครับ คิดว่า อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ลองดูก่อนครับ ฮะเป็น power bank เหรอครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ว่าเขาให้ power bank มาทำไมนะครับ เอ๊ะหมดหรือยัง อ๋อ มีอีกนิดนึงครับนี่ อ๋อ USB Light ครับ โอ้ยเรียกว่ามาให้พร้อมเลยครับ คือพูดง่ายๆก็เอา USB Light เนี่ยเสียบเข้ากับ power bank เพื่อใช้งานตรงนี้นะครับ เพราะแน่นอนครับการถ่ายแบบนี้มันต้องใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้เขาก็ให้มาเสร็จเรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้ครับ CU Smart Lens 5 Piece Glass Slide ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเหมือนในห้องทดลองครับ ที่เวลาเราต้องการจะส่องอะไรก็เอามาวางไว้บนแผ่นกระจกนะครับ แล้วก็ลองส่องดูครับ น่าจะใช่ครับ หมดยังหมดยังหมดยังนี่ครับแพ็กเกจมาอย่างดีมากครับกันกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ดูกันอีกรอบนะครับว่าของที่ผมได้มาคืออะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวเลนส์กันก่อนนะครับ นี่ครับเลนส์มี3แบบครับ โอ้ใส่ถุงมาอย่างดีด้วยครับ แกะให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือ 20 40 50 นะครับ มันก็จะเป็นคลิปนะครับ เดี๋ยวผมลองดูที่ 20 ก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับที่ตัวเลนส์เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นคลิปหนีบกับโทรศัพท์นะครับ ก็ง่ายๆครับ ก็คือหนีบเข้ากับกล้องแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ การไม่แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตัวแท่นดีกว่านะครับ ว่ามันใช้งานยังไงครับ เนี่ยผมชอบการซีลของเขามากเลยครับ ทุกอย่างเขาทำด้วยความประณีตมากครับ นี่ครับด้วยกล่องนี้ก็ยังใส่เม็ดกันกระแทกครับแบบโอ้โหเรียกได้ว่า safe อย่างแน่นอนนะครับ เจอไปรษณีย์ไทยหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นครับ เขาป้องกันมาอย่างดีครับ ถ้าใครคิดจะสั่งซื้อนี่อย่ารอช้าครับ อย่าลังเลครับ นี่ครับสวยงามมากครับ ดูครับแกะสลักมาครับ CU Smart Lens นะครับ นี่ครับ โอ้ เจ๋งมากอะครับ อ๋อ นี่ครับ มันแยกออกมาเป็น2อันครับ หมุนก็ขึ้นครับ คล้ายๆที่ยกรถนะครับ <laughs> อ่านคู่มือมันสักนิดนึงนะครับ The four the three สมัยสฟอยสฟอยตุย ล้อเล่นครับ นี่ครับ มันจะมีเท่าที่ผมลองดูคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีชั้นหนึ่งด้านในนี่เห็นไหมครับ ชั้นหนึ่งนี้เอาไว้ใส่แสงลงไปครับ USB light ตัวนี้นะครับ คือก็เสียบเข้ากับ power bank อย่างนี้ครับ ตรงนี้คือผมยังไม่ได้ชาร์จมา อ้าว โอ้เขาชาร์จมาให้พร้อมเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปนี่ครับ นี่ตรงนี้ครับ เราจะดูยังไงก็ได้ครับ นี่เสียบเข้าช่องไหนก็ได้ นี่ครับอยากดูแบบไหนเอาเลยครับเสียบเข้า เขาให้มา4แบบนะครับคือผมยังไม่ได้ทดลองใช้นะครับไม่แน่ใจว่าแต่ละแบบมันแตกต่างกันยังไงแต่ว่าแบบไว้ดูทีนึงหลายๆยันยังไงไม่รู้ครับยังไม่ได้ลองใช้ดูครับนี่ครับก็คือเหมือนเอาที่เราอยากส่องนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ส่องไปแล้วก็เอาคลิปเนี่ยครับติดกับโทรศัพท์มาถ่ายครับคิดว่าน่าจะการใช้งานน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ลองดีกว่ายังไงเดี๋ยวผมลองทำดูเลยดีกว่านะครับตอนแรกเอาส่องอะไรดีเอางี้ดีกว่า กระดาษทิชชู่ก่อนแล้วกันกระดาษทิชชู่นี้ทุกบ้านทุกคนน่าจะเคยใช้นะครับก็เราลองมาดูกันว่ากระดาษทิชชู่ที่เราใช้เช็ดหน้าเช็ดปากเช็ดอะไรเนี่ยซูมเข้าไปแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคครับการใช้งานของ CUsmartlens นี้ก็เป็นประมาณนั้นนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันไปนะครับคราวนี้ครับผมจะมาลองส่องครับเอาใกล้ๆตัวที่ง่ายๆดีกว่าครับนี่ครับนี่แล้วกันครับกระดาษทิชชู่ครับนี่เราเห็นกระดาษทิชชู่ที่เราใช้เช็ดปากเช็ดหน้ากันเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงครับไอ้ที่เราเช็ดปากเช็ดหน้ากันเนี่ยถ้าเราส่องซูมลงไปลึกๆแล้วเราจะเจอกับอะไรบ้างนะครับอันเดียวไม่พออีกอันนึงแล้วกันดีก็เป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วกันนะ เราลองไปดูแบบลึกเข้าไปให้สุดเลยครับว่าหน้าตาจริงๆแล้วของมันเป็นยังไงครับที่เราเห็นนี่มันแค่เปลือกนอกครับมาครับมาดูกันครับนี่ครับคือภาพของกระดาษทิชชู่ที่ใช้เลนส์คูณ20นะครับแล้วความเหนือของมันคือเราสามารถซูมด้วยมือถือได้อีกทีนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับซูมเข้าไปอีกครับซูมเข้าไปซูมเข้าไป นี่ครับลึกสุดเราคูณมาอีกนี่8นะครับคูณมาอีก8เท่านะครับแต่ว่าอันนี้คือคูณ160แล้วครับนี่ครับกระดาษทิชชู่กลายเป็นสีเขียวไปเลยครับ แต่ว่าพอซูมมากๆมันก็จะเบลอๆอย่างนี้ครับเห็นครับมันจะเป็นจุดๆๆๆเยอะๆอย่างนี้ครับ นี่นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นเลนส์คูณ40คูณ50ดูดีกว่านะครับ ส่วนนี้ครับคือภาพจากเลนส์คูณ40นะครับครับนี่คือกระดาษทิชชู่ครับเนี่ยประมาณนี้ครับซูมมากกว่านี้มันก็จะเบลอๆแล้วครับก็ไม่ต่างจากคูณ20มากครับเดี๋ยวลองกันสุดท้ายครับคูณ50ดูเลยครับ นี่ครับคือเลนส์คูณ50ครับโอ้ยเรียกได้ว่าเหมือนคล้ายๆตอนใช้เลนส์คูณ20แล้วซูมเข้าไปเลยครับ มันเป็นสีเขียวและเป็นเส้นใยที่แบบไม่เรียงตัวกันครับไม่เหมือนกับผ้าถ้าผ้าผมคิดว่าน่าจะเรียงตัวสวยนี่คือกระดาษทิชชู่ลองซูมเข้าไปอีกนะครับ นี่ครับ มันคล้ายๆเส้นใยเหมือนเราดูสไปเดอร์แมนนึกออกไหมครับเป็นภาพใยแมงมุมอย่างนั้นครับ โอ้ยมองจากข้างนอกเป็นกระดาษขาวๆเปล่าๆนะครับแต่พอซูมเข้ามาแบบมันเป็นอะไรขนาดนี้เลยครับเนี่ย นี่ครับสำหรับการคูณ50มีเท่านี้ครับโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเป็นผ้าเช็ดหน้าดีกว่านะครับ <laughs> นี่ครับนี่คือภาพของผ้าเช็ดหน้าที่เป็นผ้าขนหนูเนี่ยครับคือมองจากข้างนอกก็พอจะมองเห็นนะครับว่ามันเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับแต่พอซูมเข้ามาลึกๆครับดูดิครับ <laughs> อันนี้คือใช้20คูณนะครับโอ้เห็นเป็นเส้นใหญ่คือภาพมันมองดูมันไม่น่าเอามาเช็ดหน้า <laughs> นี่ครับเป็นประมาณนี้ครับโอ้ซูมเข้าไป ในคลิปแรกนี้ส่องแค่นี้ก่อนนะครับในวิดีโอถัดไปนะครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาส่องอะไรอีกคอมเมนต์บอกเลยครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยครับผมจะไปหามาส่องให้เพื่อนๆดูกันครับอยากเห็นอะไรบอกมาเลยครับตรงนี้ผมมีอุปกรณ์พร้อมครับผมสามารถหามาเพื่อนๆดูได้ทุกอย่างเลยครับก็อีกครั้งนะครับต้องขอบคุณทาง CUsmartlens นะครับที่ส่งของดีๆแบบนี้มาให้เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้แก่ผมและเพื่อนๆทุกคนนะครับต้องขอบอกครับว่าเซ็ตนี้อยู่ที่ราคา 3,500 ครับเรียกว่าเป็น Complete Set นะครับเขาตั้งชื่อไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ Complete Set ผมเข้าไปดูใน Facebook ของเขานะครับโว้คือผมว่ามันคุ้มนะครับ 3,500 เนี่ยได้เลนส์มา 3 อันได้แท่นแล้วก็ได้ power bank คือพร้อมนะครับคือเพื่อนๆซื้อมาปุ๊บสามารถใช้ได้ทันทีเลยครับไม่ต้องไปทดลองไม่ต้องไปฝึกอะไรโอ้ยจะซื้อมาปุ๊บทำได้ปั๊บเลยครับสุดยอดครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากซื้อเป็นเซตอย่างนี้ซื้อแต่เลนส์บางอันก็ได้ครับเขาขายเป็นเลนส์เป็นอันเหมือนกันนะครับยังไงถ้าใครสนใจ CUsmartlens นี้ก็มีช่องทางการซื้อดังนี้เลยครับเขามีเยอะแยะมากเลยครับทั้งเว็บไซต์ Facebook Fanpage Instagram Line อีเมลเบอร์โทรหรือว่าตัวแทนจำหน่ายครับทุกอย่างครับสามารถซื้อได้หมดเลยครับอยู่ใกล้ที่ไหนสะดวกอันไหนซื้ออันนั้นเลยครับผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูได้เลยครับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับการแกะกล่องและแนะนำวิธีการใช้ CUsmartlens นะครับอย่าลืมครับอยากให้ผมส่องอะไรรีบบอกเข้ามาเลยนะครับผมจะได้มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูต่อๆไปนะครับก็หวังว่าต่อไปนี้เพื่อนๆจะได้เปิดโลกทัศน์มากขึ้นนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ